เชียงใหม่ ซึ่งดูแลรับผิดชอบงานด้านสาธารณสุข ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ ให้มา พูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ในเรื่องของการพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับ รายที่ สิบสอง ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ ครับ ก่อนอื่นก็ต้องเรียนว่า จังหวัดเชียงใหม่นะครับ โดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ก็ เราได้พบผู้ป่วยโควิด คนที่ สี่สิบสอง ของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหญิงนะครับ เป็นชาวไทย อายุ ยี่สิบเก้า ปี มีที่พักอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ จากการลงพื้นที่ของทีมสอบสวนโรค เจ้าที่ สาธารณสุขของจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับสำนักควบคุมโรคที่หนึ่ง ก็ทำให้ได้ทราบว่าผู้ป่วยรายนี้ได้เดินทางมาจากประเทศเพื่อนบ้านผ่านทางจังหวัดเชียงรายเข้ามาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ของเรา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังจากนั้นเนี่ย เจ้าตัวก็ได้ขอเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่สถานพยาบาลของเอกชนหรือโรงพยาบาลเอกชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ จากนั้นในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ผลการตรวจยืนยัน สอง แลบทั้งของโรงพยาบาลเอกชน และก็โรงพยาบาล นครพิงค์ ระบุตรงกันว่าผลยืนยันพบเชื้อโควิด สิบเก้า จึงได้รับผู้ป่วยซึ่งมีอาการไข้ ไอปวดศีรษะท้องเสียจมูกไม่ได้กลิ่นเข้ารักษาที่โรงพยาบาลนครพิงค์ซึ่งในขณะนี้ผู้ป่วยมีอาการดีขึ้น ไม่มีไข้ไม่มีหอบเหนื่อย จมูกก็เริ่มได้กลิ่นนะครับ สำหรับ รายละเอียดเกี่ยวกับผู้ป่วย ผมจะขออนุญาตให้ทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล นครพิงค์นะครับได้เรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบครับ
ครับใน รายละเอียดของผู้ป่วยนะครับตอนนี้หลังจากที่เรารับผู้ป่วยมาจากโรงพยาบาลเอกชนนะครับซึ่ง ได้ส่งรถที่เป็นรถที่มาตรฐานนะฮะไปรับมาที่โรงพยาบาลนะฮะ ก็ตั้งแต่ตั้งแต่มานอนโรงพยาบาลเนี่ยไม่มีไข้นะครับอาการทั่วไปปกติดีมีถ่ายเหลวบ้างบางครั้งนะครับแล้วก็ ไม่ไม่พบมีอาการปอดบวมนะฮะอาการถือว่าไม่หนักนะครับแล้วก็ในช่วงนี้เราก็ให้ยานะฮะตามมาตรฐานของกรมควบคุมโรคกรมกรมการแพทย์นะครับของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะซึ่งตอนนี้คนไข้ก็อาการดีขึ้นตามลำดับดังที่ท่านประธานได้ได้นำเรียนนะครับ สำหรับมาตรการที่อยากอาจจะขอเรียนเพิ่มเติม ในช่วงนี้นะฮะก็คือว่า ทางโรงพยาบาลเองก็มีความเตรียมความพร้อมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องมือห้อง ความดันลบนะครับแล้วก็เรื่องของ บุคลากรทางการแพทย์ไว้พร้อมในการที่จะรองรับประชาชนที่จะเข้ามาใช้ รับการตรวจนะครับซึ่ง ในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะเปิดให้บริการได้จนถึงเที่ยงคืนนะฮะซึ่งในรายละเอียดของ ผู้ผู้สัมผัสต่างๆเนี่ยผลการสอบสวนโรคเนี่ยจะขอให้ทาง คุณหมอกิติพันธ์ได้ได้นำเรียนต่อไปครับ
ครับสำหรับ ผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าทีมสอบสวนโรคนะครับเราก็ได้ดำเนินการร่วมกันกับทาง กองระบาดวิทยาสำนักงานควบคุมป้องกันโรคที่หนึ่งแล้วก็รวมถึงทางสถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ เราก็ได้ดำเนินการกันมาตั้งแต่ทราบเรื่องจากโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็ในช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มีการ หาข้อมูลไม่ว่าจะเป็นจากทั้งการสัมภาษณ์ผู้ป่วยผู้สัมผัสการติดตามกล้องวงจรปิดในแต่ละสถานที่นะครับรวมถึงการตรวจสอบป้ายทะเบียนและข้อมูลอื่นๆที่จะนำมาเป็นประโยชน์เนื่องจากว่าข้อมูล ผู้ป่วยรายนี้อย่างที่หลายๆท่านฟังแถลงจากสบคก็จะเห็นว่า กับกับทางกรมควบคุมโรคในช่วงบ่ายที่ผ่านมาจะเห็นว่าช่วงแรกเนี่ยมีความสับสนเรื่องว่าอาจมีประเด็นในเรื่องของการกระทำผิดกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงมีความจำเป็นที่ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนแล้ววันนี้เนี่ยเราก็ได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็รวมถึงการดำเนินงานผมก็จะขออนุญาตนำเรียนพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ สำหรับ สุภาพสตรีท่านนี้นะครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นชาวไทยอย่างที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนำเรียนไปนะครับเขาอาศัย อยู่ที่เมียนมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงตุลาพฤศจิกานะครับทีเนี้ยเขาเริ่มมีอาการวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกานะครับ ในพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยก็มี ผู้ป่วยมีคนที่เขาสงสัยว่าเขาจะมีอาการเขาก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเขาก็เลยอยากจะกลับมาตรวจนะครับทำให้เขาเนี่ยเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยนะครับโดยผ่านทาง จังหวัดเชียงรายเนี่ยเข้ามาถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับเดินทางเนี่ย จากอำเภอแม่สายเนี่ยเข้ามาถึงที่เชียงรายแล้วก็เชียงรายเนี่ยนั่งกรีนบัสมาในส่วนของ เชียงรายพื้นที่เชียงรายเนี่ยเราได้ประสานกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายในการติดตามผู้สัมผัสแล้วนะครับในส่วนของเชียงใหม่เราก็จะมีผู้สัมผัสเริ่มต้นที่สถานีขนส่งนะครับ ผู้โดยสาร คนนี้เดินทางมาเนี่ย
เดี๋ยวท่านจะพูดเรื่องปิด
ออกจากที่เชียงรายตอนประมาณ
ปิด ด้วยใช่ไหม
สิบเอ็ดนาฬิกามาถึงที่สถานีขนส่งเนี่ยตอนเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับหลังจากนั้นก็มีการเรียก Grab ซึ่งผมจะขออนุญาตเรียกรหัสเป็น Grab หนึ่งนะครับ Grab หนึ่งเนี่ยนั่งจากที่สถานีขนส่งไปยัง คอนโดที่เขาพักอาศัยอยู่นะครับก็ สำหรับคอนโดที่คนนี้พักอาศัยอยู่นะครับก็อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองนะครับ ชื่อดีคอนโดพิงนะครับซึ่งในส่วนของคอนโดเนี่ยเขาเข้าไปถึงเขาก็พักอยู่ตรงนั้นจนถึงช่วงค่ำนะครับในช่วงดึกของวันเดียวกันนั้นเขาก็ได้มีการเรียก Grab อีกครั้งหนึ่งเพื่อเดินทางไปเที่ยวสถานบันเทิงนะครับเขาได้เดินทางไปยัง ร้าน Kingsway Host and Karaoke นะครับร่วมกับเพื่อนอีกสองคน ก่อนที่จะ พูดคุยกันถึงในช่วงค่ำๆแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยดึกๆยาวไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะย้ายไปพักค้างคืนที่คอนโดของเพื่อนนะครับ แล้วเช้าอีกวันหนึ่งเขาก็เดินทางกลับมาที่คอนโดของเขาเองนะครับสำหรับถัดจากนั้นคือวันที่ยี่สิบห้านะครับเขากลับถึงที่ที่พักคอนโดดีคอนโดพิงเนี่ยเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาโดยเพื่อนมาส่งนะครับรถส่วนตัว หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเขาเดินทางออกมาอีกครั้งที่ศูนย์การค้า Central Festival เชียงใหม่นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีโดย Grab ผมจะขอเรียกเป็น Grab สามแล้วนะครับ Grab สาม ตรงนี้เนี่ยก็ไปส่งเขาที่ Central Festival หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มี การเดินทางอยู่ในห้างสรรพสินค้าก็คือเดินเข้าไปดูสินค้าที่ร้าน เอช แอนด์ เอ็ม เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีถึง สิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีเป็นเวลาสามนาทีนะครับหลังจากนั้นขึ้นบันไดเลื่อนไป กด เอ ที เอ็ม ที่ตู้ธนาคาร เอส ซี บี เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบสองนาทีไม่มีผู้สัมผัสณจุดนั้น สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีถึง สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีไปรับประทานอาหารที่ร้านชาบูชิ เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะครับซึ่งตรงนี้เขาก็นั่งห่างจากคนอื่นแต่ก็ต้องเปิดหน้ากากเนื่องจากว่าต้องทานอาหารนะครับ หลังจากนั้นชมภาพยนตร์ที่ Major Cineplex โรงที่หกนะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีอันนี้ยึดเวลาตามกล้องวงจรปิดที่เราได้ไปทบทวนกันมาก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เอ่อเขาก็เดินออกมาจากห้างสรรพสินค้าไปร้านวัสันนะครับสาขา เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่เนี่ยแหละก่อนที่จะลงมาที่ฟู้ดฮอลล์นะครับแล้วก็เดินไปที่เดินเดินขึ้นไปนะครับเพื่อดูเฟอร์นิเจอร์ที่ร้าน ซี วี เอส ก่อนที่จะขึ้น Grab กลับที่ดีคอนโดโดยเรียก Grab อีกคันหนึ่งเรียกว่าเป็น Grab สี่นะครับ ในวันหลังจากที่เขากลับเข้าไปพักที่คอนโดเนื่องจากว่าเขายังมีอาการเขาได้ซื้อยาไปแล้วแหละจากที่ห้างสรรพสินค้าก็ทานยาแล้วก็พักในช่วงนั้นเขาก็ไม่ได้ไปไหนนะครับจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็เห็นว่าเขาอยู่ในห้องออกมาอีกครั้งหนึ่งคือวันถัดไปคือวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนะครับวันที่ยี่สิบหกเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยเขาใช้บริการ Grab ซึ่งเป็น Grab คนเดิมก็คือ Grab สาม ที่ผมนำเรียนไปเมื่อกี้เนื่องจากว่าเป็น Grab ที่อยู่ในพื้นที่บริเวณคอนโดอยู่แล้วนะครับ เพื่อที่จะไปที่โรงพยาบาลเอกชนเพื่อที่จะไปตรวจนะครับแล้วก็หลังจากที่ไปถึงโรงพยาบาลเอกชนเวลาประมาณสี่โมงก็ได้รับการดูแลตรวจแล้วก็พอทราบผลก็ถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลนครพิงค์ก่อนจะตรวจยืนยันอีกครั้งแล้วก็พบเชื้อตามที่ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพิงค์ได้นำเรียนไป สรุปนะครับจำนวนผู้สัมผัสทั้งหมดนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับข้อมูลล่าสุดนะครับที่เราตัดยอดไปเนี่ยในช่วงบ่ายวันนี้ สิบสี่นาฬิกาเนี่ยมีผู้สัมผัสทั้งหมด สามร้อยหก คนนะครับเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง แปดสิบห้า คนผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนแล้วก็เป็นผู้สัมผัสอื่นๆ ที่อาจจะมีความเสี่ยงน้อยมากแต่ว่ามีพื้นที่อาศัยอยู่บริเวณเดียวกันอีก เจ็ดสิบสอง คนก็คือที่คอนโดมิเนียมนะครับ สิ่งที่เราดำเนินการไปในวันนี้ก็คือ รวมถึงเมื่อวานนะครับตั้งแต่เมื่อวานมาจนถึงวันนี้เนี่ยเราได้ดำเนินการเก็บตัวอย่าง ผู้สัมผัสเพื่อตรวจแล้วเนี่ยไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสอง รายนะครับ ส่วนที่ตรวจไปเมื่อวานเนี่ยผลออกแล้ว สิบเจ็ด รายเนี่ยผลเป็นลบทั้งหมดนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนที่ทำให้เราสบายใจได้ระดับหนึ่งว่าผู้สัมผัสที่ผมตรวจก่อนในวันที่ผ่านมาที่ผลออกเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้สัมผัสที่ใกล้ชิดมากๆก็คือมีความสัมพันธ์กันค่อนข้างนานอยู่ด้วยกันนานมีโอกาสที่จะสัมผัสสารคัดหลั่งก็จะมีความเสี่ยงสูงณเวลานี้กลุ่มนี้นะครับ ผู้สัมผัสทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับการกักตัวนะครับ โดยทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเนี่ยก็ให้แนวทางไว้ว่าถ้าเกิดสามารถที่จะกักกันตัวเองที่บ้านได้ เราก็จะ ให้เจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานโรคติดต่อ ทางโควิดหมู่บ้านเข้าไปกำกับติดตามจนครบ สิบสี่ วันแต่ถ้าคนที่มีประวัติเสี่ยงสูงหรือไม่สามารถที่จะกักกันตัวเองได้เราก็ได้จัดสถานที่ไว้นะครับซึ่งก็เป็นโรงแรมที่เราจัดเตรียมไว้เพื่อกักกันตอนนี้มีผู้เข้ากักกันเป็นกลุ่มที่เสี่ยงสูงจำนวนห้ารายนะครับแล้วก็ ทั้งหมด ก็จะต้องถูกติดตามอาการอย่างใกล้ชิดจนครบ สิบสี่ วันนะครับทีนี้มันก็จะมีในส่วนของพื้นที่ที่ทางประชาชนพี่น้องประชาชนอาจจะต้องเฝ้าระวังการเดินทางนะครับเราทาง คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเราก็ได้ รวบรวมข้อมูลรวมถึงหลักฐานทางระบาดวิทยาหลักฐานต่างๆในการที่จะสื่อสารให้พี่น้องประชาชนเฝ้าระวังตรงนี้ก็ขออนุญาตให้ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้ เรียนพี่น้องประชาชนถึงเรื่องพื้นที่ความเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องเชียงใหม่ทุกท่านนะครับพี่น้องเอ่อ ที่ รับชมอยู่นะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องแจ้งเลยว่าคราวนี้เนี่ย เราให้ข้อมูลเนี่ย เหมือนจะช้ากว่าทุกครั้ง ไปนิดหนึ่งเพราะอะไรครับก็เพราะว่า เราต้องส่งข้อมูลให้ส่วนกลางตรวจสอบก่อนความถูกต้องนะครับประการแรกนะครับประการที่สองเนี่ยปรากฏว่าข้อมูลที่เราได้รับเนี่ย ในบางจุดเนี่ยมีความไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ข้อยุติ นะครับบอกได้เลยว่าไทม์ไลน์เนี่ย เปลี่ยน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในกรณีที่ลักษณะเช่นนี้เนี่ยก็เลยทำให้ต้องให้ได้ข้อยุตินะครับซึ่งถึงวันนี้ ได้ได้ข้อยุติตามที่ได้นำเรียนไว้นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ การดำเนินการควบคุมโรคเนี่ย เริ่มตั้งแต่ ที่ได้รับรายงานว่าผลเลือดพบนะครับผลผลเสมหะพบนะครับซึ่งเราได้ดำเนินการตั้งแต่วินาทีแรกนะครับที่ ที่ได้มีรายงานเกิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำการควบคุมโรคนะครับ ทีนี้สำหรับพื้นที่ที่มีความเสี่ยงที่ต้องระวังที่จะแจ้งถัดจากนี้ไปเนี่ยเป็นพื้นที่เปิด ที่เรายังไม่สามารถที่จะตาม ระบุตัวบุคคลได้นะครับซึ่งตรงจุดนี้พื้นที่เหล่านี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่ผ่านไปในพื้นที่เหล่านี้แล้วลงแอปไทยชนะ จะได้ประโยชน์มากๆเพราะว่าตัวแอปไทยชนะเนี่ยจะสามารถที่จะ ส่งข้อมูลไปทางโทรศัพท์ให้ท่านได้เลยนะครับ ที่พื้นที่เหล่านี้ มี ห้า สถานที่นะครับ ลำดับแรกเป็นรถโดยสารประจำทางกรีนบัส เชียงรายเชียงใหม่นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ เวลาออกจากที่นั่น สิบเอ็ดนาฬิกามาถึงที่นี่ สิบห้านาฬิกา นะครับผู้โดยสารทั้งหมดนี้ ส่วนหนึ่งเราได้ข้อมูลแต่ก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ถ้าทราบว่าตนเองนะครับ อ อยู่ในรถเที่ยวนี้ก็เดี๋ยวจะมีข้อแนะนำนะครับ ลำดับที่สองเป็น Kingsway Host and Karaoke นะครับ ในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ใดที่เข้าไป ใช้บริการไปเที่ยวที่นั่นนะครับในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ อันนี้ก็คือกลุ่มหนึ่งที่ ต้อง ได้รับการ ระมัดระวังนะครับ ที่สามก็คือโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับโรงที่หก นะครับเรื่องอีเลียมซิ่ง ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รอบ สิบห้า จุดสามหก ถึง สิบแปดจุดสี่ห้า น.นะครับผู้โดยผู้เข้าชมทั้งหมดเราไม่สามารถที่จะระบุชื่อได้ นะครับ ในโรงนั้น ผู้ชมทั้งหมดจะได้รับ ที่นั่งที่มี distancing แต่ว่าจากข้อมูลผู้ป่วยที่เข้าไปชมภาพยนตร์เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้สวมหน้ากากนะครับในระหว่างชม แล้วก็ถึงแม้จะมี distancing แต่ระยะเวลายาวนานนะครับอาจจะถึงสองชั่วโมงเนี่ยเราก็ถือว่าก็อาจจะมีความเสี่ยงอยู่นะครับซึ่ง อันนี้ก็สำหรับผู้ที่ได้ไปชมรอบนี้นะครับจะต้อง เฝ้าสังเกตอาการนะครับ ลำดับที่สี่เป็นร้านชาบูชิ เซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับช่วงเวลาระหว่าง สิบห้าจุดสามเก้า ถึง สิบหกจุดสองสอง น.นะครับ เป็นช่วงที่ผู้ป่วยได้เข้าไปทานอาหารนะครับโดยในระหว่างที่ทานอาหารเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะไม่ได้สวมหน้ากากนะครับแล้วก็ใน ที่จริงเขาไปคนเดียวนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลที่เราต้องตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดนะครับเพราะว่า ตามที่เราเคย เรื่องของไทม์ไลน์ถ้าเกิดข้อมูลไม่ชัดเจนเนี่ยทำให้อาจจะมีผลได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทำให้เราต้องใช้เวลาที่จะตรวจสอบข้อมูลเช่นเดียวกันครับ ที่ห้าคือร้านวัดสันนะครับเซ็นทรัลเฟสติวัลในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเวลา สิบแปดจุดสี่ห้า นะครับถึง สิบเก้าจุดหนึ่ง หก น.นะครับ ทั้งหมดนี้ ถ้าผู้ที่เดินทางเข้าไปในห้าแห่งนี้ในห้วงเวลานี้ แล้วเป็นลงทะเบียนแอปชัยชนะระบบจะส่งถึงท่านเลยนะครับแต่ถ้าไม่ได้ลงทะเบียนแอปชัยชนะก็ต้องได้ตรวจสอบตนเองจากข่าวสารนี้นะครับซึ่งผู้ที่ผ่านเข้าไปในห้วงเวลาดังกล่าว สถานที่ดังกล่าวที่ได้กล่าวไว้นะครับ ให้สังเกตอาการนะครับสังเกตอาการตนเองนะครับว่ามีอาการผิดปกติหรือไม่นะครับ กรณีที่มีอาการผิดปกติในระบบทางเดินหายใจนะครับไอจามมีน้ำมูก หอบเหนื่อยหรือมีไข้หรือจมูกไม่ได้กลิ่นนะครับสิ่งเหล่านี้ขอให้รีบพบแพทย์ ที่โรงพยาบาลทุกแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกชนไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐแล้วแจ้งว่า มีโอกาสที่จะป่วยเป็นโควิดนะครับเนื่องจากข้อมูลตามที่ได้รับข่าวสารนะครับท่านก็จะได้รับการตรวจ เลยในทันทีนะครับตรวจเลยในทันที แล้วไม่เสียค่าใช้จ่ายครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ กรณีที่ไม่มีอาการนะครับกรณีที่ไม่มีอาการเนี่ยเราจะ ให้ ไปตรวจหาเชื้อนะครับแนะนำให้ไปตรวจหาเชื้อที่จริงไปได้ตลอดนะครับแต่ว่าวันที่เหมาะ ที่จะโอกาสที่จะเจอเชื้อมากที่สุดเนี่ยจะเป็นประมาณวันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดของของการสัมผัสนะครับก็คือเรากำหนดว่าวันนั้นที่เหมาะก็คือน่าจะเป็นวันที่หนึ่งธันวา นะครับวันที่หนึ่งธันวาให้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 ผู้ที่ได้ผ่านเข้าไปในช่วงเวลาดังกล่าวไปตรวจในวันที่หนึ่งธันวา แล้ววันสุดท้ายที่ต้องเฝ้าระวังตัวหมายถึงว่า วันสุดท้ายที่ถือว่าโอเคละน่าจะปลอดภัยนะครับ ก็คือวันที่ครบสิบสี่วันนั่นเองนะครับ อย่างถ้าไปไปโดยสารรถประจำทางพ้นจากวันที่แปดธันวาคมไปก็โอเค นะครับถ้าไป Kingsway Host and Karaoke พ้นวันที่เก้าถึงวันที่เก้าธันวาแล้วไม่เป็นอะไรไม่มีอาการผิดปกติก็โอเค นะครับ โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็ก เรื่องที่หกอีเดียมซิ่งนี้ก็ถึงวันที่เก้าธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้านชาบูชิเซ็นทรัลเฟสติวัล ถึงวันที่เก้าธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ร้านวัตสันเซ็นทรัลเฟสติวัลถึงวันที่เก้าธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับอันนี้คือกลุ่มที่เรายังไม่สามารถระบุบุคคลได้ที่ผ่านเข้าไปแต่ที่เราระบุบุคคลได้นั้นจะอยู่ในกลุ่มสามร้อยหกรายที่ทางคุณหมอกิติพันธ์ได้นำเรียนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้ ที่เกิดขึ้นเราได้ดำเนินการ ติดตามควบคุมโรคอย่างเข้มข้นนะครับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องจังหวัดเชียงใหม่นะครับในขณะเดียวกันต่อไปในอนาคตจะทำอย่างไรนะครับตอนนี้เราก็ต้องถือว่าเคส ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มีโอกาสที่จะ เข้ามาในพื้นที่ของเราเนี่ยได้มากขึ้นเนื่องจากว่าประเทศพม่าที่ใกล้เราหรือ ประเทศอื่นๆนะครับ มีการติดเชื้อเยอะอาจจะมีโอกาสเข้ามาได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ เราก็จะมีนโยบายให้ผู้ประกอบการในจังหวัดเชียงใหม่ ได้เพิ่มความเข้มข้นในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้อยู่ในระดับสูงสุดนะครับเพื่อที่จะให้ความปลอดภัยระดับสูงสุดอย่างไร มีการวัดอุณหภูมิมีเจ้าหน้าที่อยู่ มีแอปชัยชนะที่จะต้องเข้มงวดให้ลง มีใส่หน้ากากไม่ไม่ใส่หน้ากากไม่ให้เข้าสถานที่เลยได้ไหมนะครับเป็นต้นนะครับมีเรื่องของเจล มีมีเรื่อง distancing มีเรื่องทำความสะอาดต่างๆซึ่งเราทำได้ดีอยู่แล้วนะครับจังหวัดเชียงใหม่ที่ผ่านมาเราทำได้ถึงขั้น ยอดเยี่ยมนะครับแต่เนื่องจากว่าเวลาผ่านไปเนี่ยทำให้คลายลงไปนะครับถึงตอนนี้อาจจะต้องกลับมามีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งเราคงจะมีทีมเข้าไปตรวจสอบให้ให้มากขึ้นนะครับและสำหรับบุคคลทั่วไปก็ต้องขอ ความร่วมมือในการที่จะปกป้องตนเองนะครับด้วย หน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหม นะครับ หลีกเลี่ยงไปในที่ให้ distancing ให้ได้นะครับ เรื่องของ hand washing gel นะครับขอให้เห็นที่ไหนก็ปั๊มทุกทีแล้วครับเห็นที่ไหนก็ปั๊มเลยล้างครับให้บ่อยนะครับแล้วก็เรื่องการตรวจถ้าสงสัยว่าจะสัมผัสผู้ติดเชื้อเข้าตรวจเลยครับเทสเลยครับตอนนี้ สามารถที่จะทำได้ทุกสถานบริการนะครับก็คือเป็นเป็นสิ่งที่เราอยากจะยกระดับความความปลอดภัยทีนี้มัน ก็จะมีมาตรการที่เราจะตรวจสอบ ติดตามควบคุมกำกับซึ่งก็คงจะต้องบูรณาการร่วมกันทั้งปกครองทั้งท้องถิ่นทั้งสาธารณสุขนะครับซึ่งผมก็ จะให้ท่านรองผู้ว่านะครับวีรพันธ์ได้ กล่าว ในในช่วงท้ายนี้นะครับขอเชิญท่านท่านรองผู้ว่าครับ
ครับสำหรับ มาตรการที่ ต้องใช้คำว่าเพิ่มความเข้มข้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ป้องกันการ ข้ามเขตหรือเข้ามายังเชียงใหม่ของเรา ในช่องทางที่ไม่ถูกไม่ต้องเนี่ย ต้องยกระดับนะครับ ให้เกิดความเข้มข้นและก็ความถี่ ในการปฏิบัติให้มากขึ้น
คืนเลยคืนแรก
อันที่สองก็คือ ในส่วนของคนที่อยู่ในพื้นที่เมือง อยู่แล้วนะครับ ทางศูนย์ปฏิบัติการ ควบคุมโรคของจังหวัดเชียงใหม่โดยท่านปลัดจังหวัด เชียงใหม่นะครับก็ได้ ลงพื้นที่เพื่อที่จะ ชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการ ทั้งสถานบริการ และสถานประกอบการที่คล้ายสถานบริการ รวมทั้งสถานประกอบการอื่นๆที่มีการรวมผู้คนเป็นจำนวนคราวละมากๆแล้วก็ ต่อเนื่อง ต้องปฏิบัติ ตามมาตรการ ป้องกันโรคโดยเคร่งครัด โดยเฉพาะสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการซึ่งเปิดในยามค่ำคืน
สี่โมงเย็น
จะต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ซึ่งขณะนี้ ทีมของท่านปลัดจังหวัดจากการลงพื้นที่ก็พบว่ามีการฝ่าฝืน วันนี้ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด ก็ได้มีมติที่จะสั่งปิดเป็นเวลา สิบสี่ วัน สำหรับสถานประกอบการแห่งนี้ ดังนั้นแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ประกอบการทุกแห่งนะครับว่า ขอให้ปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมาย และแนวทางตามมาตรฐานที่กำหนด สำหรับ ร้าน ต่างๆรวมทั้งสถานที่ต่างๆที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้เรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบ ถ้าพบว่ามีการปล่อยปละละเลย หรือหย่อน ในการ ดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรค ทางจังหวัดโดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก็จะต้องเชิญมา พูดคุยทำความเข้าใจรวมทั้งทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันว่าถ้า ยังปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ อีกนะครับหมายถึงว่าหนึ่ง ไม่มีการ ให้ผู้เข้าไปใช้บริการ ใช้แอปพลิเคชัน ไทยชนะเป็นต้น ทำให้การสอบสวนโรคต้องใช้เวลา เนื่องจากว่า ถ้า สถานประกอบการทุกแห่ง สามารถที่จะให้ผู้เข้าไปใช้บริการในสถานที่ ที่ให้บริการ โดยใช้แอปพลิเคชันไทยชนะแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะติดตามตัวติดตามไทม์ไลน์ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งจะส่งผลให้การควบคุม โรคนะครับควบคุมการแพร่กระจายเนี่ย เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากไปยังพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวเชียงใหม่ก็ดีพี่น้องนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่เชียงใหม่ของเราก็ดีนะครับช่วงนี้เป็นช่วง อากาศ กำลังเย็นสบายนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่พี่น้องประชาชนมาเที่ยวในจังหวัดของเราเยอะเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนว่า ท่านไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ พวกเรา ในนามของจังหวัดในนามของคณะกรรมการ โรคติดต่อจังหวัดจะทำงานกันอย่างเต็มที่ นะครับเพื่อให้คนที่อยู่ที่นี่ก็ดีคนที่มาเที่ยวที่นี่ก็ดีนะครับ ปลอดภัย จากทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ไม่พึงประสงค์ครับ ขอบคุณครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับว่า สำหรับผู้ที่จะสงสัยเรื่องของ เอ่อไทม์ไลน์เรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับที่จะสอบถามเนี่ยเอ่อเรามีเบอร์ให้นะครับเอ่อ เอ่อเบอร์ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ช่วงนี้เราจะ on ไว้ให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับจะมีเวรให้นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ แปด สี่ แปด ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง และ ศูนย์ แปด สี่ แปด ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับจะเป็นเบอร์ที่ไว้ให้พี่น้องเชียงใหม่ได้สอบถามในกรณีที่ยังสงสัยไม่เข้าใจ นะครับ แล้วก็เพิ่งได้รับแจ้งเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับว่า จุดที่ไปหลายหลายที่เนี่ยเป็นที่เซ็นทรัลเฟสนะครับ แจ้งว่า เซ็นทรัลเฟส ในวันนี้ได้ปิดตั้งแต่สี่โมงเย็น เพื่อที่จะทำ big cleaning ทั้งทั้งอาคารนะครับที่จริง เซ็นทรัลเฟสเนี่ยเราเข้าไปตั้งแต่วันแรกแล้วก็คืนนั้นทั้งคืนเนี่ยได้ทำความสะอาดนะครับแต่ว่าอาจจะไม่เพียงพอนะครับอันนี้ก็เป็นความร่วมมือของของห้างสรรพสินค้าผู้ประกอบการซึ่งต้องต้องขอขอบคุณนะครับส่วนที่ร้าน Kingsway นั้นทางเทศบาลก็เข้าไปทำความสะอาด บริเวณร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับครับก็ก็อันนี้ก็เป็นนำนำเรียนเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ความร่วมมือของผู้ประกอบการที่ ที่ที่เราเห็นว่าต้องช่วยกันทุกฝ่ายครับผม
เชิญคำถามครับเชิญครับ